สวัสดีครับ วันนี้มาร้าน Art and Gun ครับผม วันนี้มี item เด็ดๆ สินค้าดีๆ ราคาโดนๆ นะครับ วันนี้มาเจอกับคุณโจหรือโจครับ
คุณโจ
คุณโจนะ
ใช่
คุณโจใครๆก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาละเปิดมากี่ปีแล้วครับร้านนี้
นะฮะ ฮะโอ้นานนะ
กี่ปีแล้วตรงนี้ตำแหน่งนี้เอาตำแหน่งนี้แล้วกัน
MBK หรอน่าจะประมาณ20กว่าปีนะ
20 กว่าปี
ใช่ใช่
นะ สถานที่คือ
MBK นี่แหละ
ชั้น
โอ้ย้ายมาเรื่อย ตั้งแต่ชั้น
ล่าสุด
3ชั้น 4 ชั้น 5 ชั้น
อ่าฮะ
7 ชั้น 6 ลงมาชั้น 5ณปัจจุบันอยู่ชั้น 5 ใช่ครับผม
อันนี้ก็คือ อยู่ชั้น 5 ตรงทางขึ้นบันไดเลื่อน
ใช่ครับผม
นะโอเค วันนี้มีสินค้าอะไรเด็ดๆบ้างคุณโจครับผม
วันนี้ก็จะมีพวกมือสองนะครับที่มานำเสนอนี่ฮะเป็น
อ่าฮะ
Xbox นะครับตัวนี้เป็นซีรีส์ X อันนี้จะเป็นรุ่นใส่แผ่นได้แล้วก็ดาวน์โหลดได้นะครับอันนี้ครบชุดเลยสภาพสวยๆเลยครับนี่ฮะที่ลูกค้าเอามาขายนะฮะลูกค้าจะเอาไปเปลี่ยนเป็นสวิตช์2ที่จะเข้าเร็วๆนี้
เตรียม
ก็เลย เตรียมไว้ก่อนเตรียมเงินไว้ก่อนใช่
กลัวราคาร่วง
อันนี้ครับก็เลยเอา Xbox มาเซลล์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Xbox Play 4 Play 5 รุ่นเก่ารุ่นใหม่เอามาเทรดได้หมดเลยนะครับนี่ฮะจะเทรดข้ามขั้นก็ได้นะครับอย่างเช่นเรามีสวิต
อันนี้คือคุณโจรับซื้อราคาอยู่ที่เท่าไหร่ฮะตัวนี้
แล้วแต่สภาพต้องมาดูของครบชุดของเดิมมันก็ตีประมาณ9ตอนนี้นะ90 ถึง 10,000
90 ถึง 10,000
ครับผมแล้วแต่สภาพ แต่อุปกรณ์ต้องครบของเดิมมันถึงได้ฮะ
จอยหนึ่ง
จอยหนึ่งตัวมาตรฐานหนึ่งอันครับผมนี่ฮะ แล้วแต่สภาพว่าตัวนี้ราคาใหม่มันก็ไม่ได้แพง มันตีตามราคาใหม่นะฮะตอนนี้นะ
แล้วอีกตัวหนึ่งเห็นวางอยู่ใกล้ๆกัน
เขาจะมีของ PS4 อันนี้ลูกค้า
อันนี้ลูกค้าเพิ่งเอามาขายเลยใช่ไหมฮะ
ใช่อันนี้ลูกค้าเพิ่งส่งมาเลยครับ ลูกค้าบอกจะเอาเงินไปซื้อรองเท้า <laughs> นี่นะฮะ
<laughs>
ไม่รู้ซื้อตัว limited หรือเปล่าเอาตัวนี้มาขายนะนี่ฮะ
ตัวสลิมนี้ตอนนี้ราคาได้เท่าไหร่ได้ครับคุณโย
ถ้าเป็นรุ่น slim ครบชุด 3,000 ถ้าเป็นรุ่นอ้วนฮะ
3,000 อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าทำไมราคามันถึงดูแบบวิต่ำจัง อันนี้ต้องบอกว่าร้านเขาก็จะต้องไปทำการขายต่อใช่ไหมคุณโยถ้าพูดถึง
เครื่องเนี่ยมันจะมีด้วยกัน3รุ่นรุ่นอ้วนเราตีประมาณ 2,500 ถ้าเป็นรุ่น slim 3,000 ถ้าเป็น Pro 4,000 แต่ถ้าเป็นเครื่อง P5 ตัวอ้วนมันอยู่ 9,000 กว่าบาทมันอิงจากราคาเครื่องรุ่นใหม่ เครื่องรุ่นใหม่มันไม่ได้แพงอัพมันอยู่ 9,000 กว่าบาทแต่ถ้าเครื่องเพขึ้นราคาไป 4-5,000 ใกล้ๆกัน เครื่องมันจะมาค้ำกับ P5 มือ2ตัวอ้วน ที่ 9,000 กว่าบาท มันถึงไปสูงไม่ได้มันจะเป็นราคากลางมันอันนี้ฮะนี่คือราคากลางมันนะฮะ
อันนี้ก็ต้องบอกนะว่าถ้าใครมาขายตอนแรกๆตอนที่ Play 5ยังไม่ออกมันไม่ใช่ราคานี้
น่าจะประมาณ 6,000 6-7,000 เลยตอนที่
ใช่
P5 resale แล้วแต่ช่วงมันบอกยากนะฮะ
แล้วผมเห็นอะไรแวบๆคุณโจ
ก็จะ มีเคส Monster Hunter นะครับนี่ฮะ
อ่าฮะ
สำหรับเครื่อง slim นะตัวนี้ อันนี้ก็เพิ่งมาเข้ามาเหมือนกันนะครับจะมีอยู่ประมาณ10ชิ้นนะครับตัวนี้ฮะ
อ่าฮะ
แต่ในชุดมันจะมีอยู่5ชิ้นนะ จะเป็นรุ่นใส่แผ่นแล้วก็ดิจิตอลเปลี่ยนได้หมดเลยนี่ฮะ
อืม
จะมีให้กัน5ชิ้นนะครับนี่ครับ
อ่า
สวยๆเลยนะครับนี่ Monster Hunter นะครับอันนี้ก็เป็นของ
ใช่ใช่
rare item อีกอันหนึ่ง
ราคาบอกได้ไหมไม่เห็นติดป้าย
4,590 ตัวนี้ 4,590
4,590 อ่า
นี่มาแล้วนะครับลองดู
โอเค อ่ะ แล้วมีอุปกรณ์อะไรที่มันแปลกๆอีกบ้างไหมคุณโจเห็นแวบๆไอ้เนี่ยกล่องสีขาวๆนี่คืออะไรเนี่ยอืม
ยังสวย ก็จะมีตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้จะเป็น ฝาเลียนแบบ ฝาเทียมแล้วกันฝาเทียมจะดูหรูหราหน่อย
อ่าอ่า อ่า
เป็นรุ่น30ปี
อ๋อสำหรับคนที่ไม่อยากที่จะซื้อ
ซื้อเครื่องแพงๆอันนี้จะเป็นรุ่นโปรนะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
รุ่นโปรรุ่น slim ใส่ได้นี่ครับจะเป็นอย่างนี้
อืม
อันนี้รุ่น30ปีนะครับนี่
อ่าอ่าใส่ได้ทั้งตัวรุ่น slim แล้วก็
slim และโปรเลย และโปรเลยครับใช่อันนี้จะโอเคเลยครับ
โลโปเลยนะอ่าอ่า ก็เรียกว่าไม่ต้องกลัวว่าซื้อไปจะผิดรุ่นแหละ
ใช่ถูกต้องครับนี่ฮะ
นะอ่าเออ
อย่างสวยๆเลยนะครับนี่
อ๋อมีมาให้ครบเลยนะโอ้โห
ครบชุดเลยครับนี่ฮะ
ราคาเท่าไหร่ตัวนี้
1,290 ไม่ได้แพงมาก
1,290 ไม่ได้แพงมากนะอ่า
ราคาจับต้องได้
อืมอืมอืม
เผื่ออยากจะเปลี่ยนสีเปลี่ยน body นี่มาได้เลยนะครับ
อ่า
แล้วมันก็จะมีอะไรอ่ะ
ตัวเช็ดไหม
อ๋อนี่แกมได้ น่าจะมีสติกเกอร์ที่เป็นลาย
อ่าสติกเกอร์อ๋อตัว30 ปี
โซนี่ใช่ใช่ติดให้ด้วยนะครับ
<laughs>
แต่รายละเอียดของตัว30ปีเนี่ย
ติดมาให้
มันจะไม่มีตัวหนังสือเล็กๆ และเขียนว่า30 ปีนะครับฮะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อันนี้จะเป็นสีธรรมดา
สีธรรมดาเลยอืม
ส่วน detail มันที่เป็นเล็กๆที่บอกว่ามีสกรีนอยู่
ที่เป็นโลโก้ไม่มี
ใช่อันนี้ไม่มี
ไม่มี
อันนี้ไม่มีครับนี่จะเป็นของเทียม
ต้องเข้าใจไว้นิดนึง
ใช่ใช่
แค่เฉดสีอะพูดง่ายๆเฉดสีมันใช่
ฮะ ตั้งไกลๆก็โอเคใกล้เคียงกัน150,000 เนี่ย
อ่า <laughs> วางไกลๆอาจจะ
ไม่มีใครรู้
เออเออ
150,000มาแล้วแน่นอน
อืมอืมอืม
อันนี้ครับ
ตอนนี้เพห้าตัวรุ่นอ้วนผมเห็นวางอยู่ข้างหลังนั้นอันนั้นขายมือสองเลยฮะหรือว่าไงฮะ
ใช่มือสองอันนี้9,800
9,800
ใช่
ไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่นนี่ราคาก็ถึงบอกว่ามันพวกนี้มันค้ำอยู่เพมันถึงราคาลงไง
โอ้ อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่นี้มันเป็นอย่างนี้
นี่ถ้าใครจะมาเอานี้จัดไปเลยหิ้วกลับบ้านเลย
ได้ แต่มือสองต้องเข้ามาเช็คก่อนนะหรือโทรมาเช็คก่อน
อืม ว่าของมีหรือเปล่า
เพราะมันไปไวมาก
อ๋อบางทีมาปุ๊บ
ใช่ส่วนใหญ่จะมีพ่อค้ามารันไว้
มันก็มีคนเข้ามาเอา อ๋อ
พ่อค้าก็จะทักมาบ่อยว่ามีไหมเครื่อง
ว่ามีมาแล้วหรือยัง
มีเครื่องมาไหมอะไรเงี้ย
ถ้าสภาพได้ราคาดีก็
ทักมาหลายคน ใช่คนนั้นเขาเอาไปปล่อยได้อยู่แล้วเพราะเราไม่ได้ขายแพง
อืม อ่าอ่า อ่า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 ยังไงก็เข้ามาสอบถามกันได้นะอืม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 
ได้ ฮะ นี่เลยครับ
โอเคได้ได้ครับผมอืมอืม
สวยๆเลย แวะเข้ามา
ขอนำบัตรให้เพื่อนๆดูหน่อยคุณโจ
ได้นี่นำบัตรนี่
นำบัตรอ่า
ร้าน Art and Gun นะครับผม
อ่า
มีหลายคนก็น่าจะรู้จักแหละ
ได้โอเคครับผมครับสวัสดีครับครับผม
ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
นะแก่แล้วนะ